ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยเช่นกัน
เชิญเธอไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ได้แล้วล่ะทินามัย
ขอบใจมากๆนะอรพิม บอกตามตรงนะ ระหว่างเราสองคนเนี่ย เหมาะสมกันมากที่สุดเลย นี่ถ้าเธอไม่รักไอ้สลันแล้วก็ ฉันแต่งงานกับเธอละ
<laughs> อย่าพูดบ้าๆหน้าอย่างเธอไม่มีวันได้เห็นขาอ่อนฉันแน่ เราสองคนก็เห็นตับไตไส้พุงกันมาตั้งแต่เด็ก ฉันเอาเธอมาเป็นแฟนไม่ลงหรอก
มีความสุขจริงเว้ย จะได้แก้แค้นในสลันละ <laughs> เฮ้ย
อ้าม มาคอยแม่เลี้ยงเหรอคะ
<laughs> ทำไมคุณระดารู้นะครับ
ก็บังเอิญระดาเห็นนะคะว่าคุณน่ะมาส่งแม่เลี้ยงแต่ระดาจะบอกให้นะคะแม่เลี้ยงอ่ะไม่ได้เข้าไปในห้างนะคะแม่เลี้ยงอ่ะไปทางนู้นน่ะนะคะ ไปทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ
เอา ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
มีรับลมคมในกันนักนะ
หายไปตั้งแต่ตอนบ่ายๆ ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย
บ้าจริง ออกไปกับดนัยอีกแล้วงั้นเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิ นี่ใจเย็นๆนะสลัน
ออกไปกับดนัยทีไรจะเกิดเรื่องทุกที แล้วนี่ถ้าเกิดเรื่องขึ้นอีกจะให้ทำยังไง ผมสั่งแล้วว่าห้ามพิมพิกาออกจากบ้านเพราะมีคนปองร้ายเธออยู่ ถ้าผมไม่ติดธุระนี่ผมกลับไปแล้ว โถ่ ส่งคนของเราออกตามหาพิมพิกาเดี๋ยวนี้
พิมพิกาก็อยู่กับดนัยนั่นแหละ บางทีอาจจะแวะไปไหนกันมั้ง
อยู่กับดนัยก็ต้องตามคุณอาต้องตามหาเมียผมให้ได้
ถ้าพิมพิกาถูกจับตัวไปอีกแล้วก็ ฮัลโหล
คุณอาครับพิมพิกาหายตัวไปอีกแล้วนะครับ คือเธอหายไปจากหน้าห้างที่ผมส่งเธอนะครับ
อะไรนะ ท่านเจ้าคะ ดิฉันไม่ได้ต้องการให้เด็กพิมพิกานั่นมีอันตรายร้ายแรง ดิฉันแค่ไม่ต้องการเขามาเป็นสะใภ้เท่านั้นเจ้าค่ะ ขอท่านได้โปรดคุ้มครองให้เขาปลอดภัยกลับมาทำตุ๊กตาแพะ500ตัวของดิฉันก่อนนะเจ้าค่ะ แล้วดิฉันจะถวายหัวหมูบายสีเป็ดไก่ แล้วก็ปล่อยวัวปล่อยควายถวายเจ้าค่ะ นี่แกสองคนมาเจอบนอะไรกับเขาด้วยเนี่ยฮะส้มเช้งบัวเขียว
บ่ฮู้เจ้า
แล้วที่แกพนมมือแต้กันอยู่เนี่ย แกนึกอะไรล่ะฮะ นี่รีบบอกแก้บนท่านซะนะงั้นเดี๋ยวท่านมาหักคอไม่รู้ด้วย
เฮ้ย คือ ถ้าสิ่งที่แม่เลี้ยงบนสำเร็จเจ้าสองคนจะมาลำแก้บนถวายนะเจ้า
ไอ้ที่นำไมสั่งให้พวกแกทำอย่างนี้ใช่ไหม
ผมไม่รู้ มีคนสั่งผมมาอีกที
ถ้าพ่อเลี้ยงสลันรู้เข้าเนี่ย พวกแกน่ะตายแน่
ผมรู้ แต่ถึงจะตายพวกผมก็ต้องทำ
ครับ ครับนาย เรียบร้อยดีครับ ผมดูแลอย่างดีครับ ครับผม จะให้ศรีนวลจัดการให้ครับ ครับ เฮ้ยนายใกล้ถึงแล้ว ให้พาไปที่ห้องนอน
นี่ไปนะอย่ามายุ่งกับฉันไปนะ
อันนี้
นี่
อะไรนะ พิมพิกาหายตัวไปไม่ได้ไปกับดนัย บ้าเอ้ย ไอ้
สลันรู้เหรอ ว่าใครจับตัวพิมพิกาไปอ่ะ
เปล่าครับ คือผมยังทำธุระไม่เสร็จแต่ผมจะเลื่อนตั๋วเครื่องบินกลับทันที ได้ที่นั่งเมื่อไหร่ผมจะโทรบอกคุณอาอีกครั้งนะครับ ไอ้ทินมัย กลับไปฉันจะฆ่าแก
นี่
มานี่
ปล่อยฉันนะ
ไม่ต้องดิ้น
เอามา
แก้มัดฉันสิ
เดี๋ยวนายจะเป็นคนแก้เอง ไปนั่ง ไป
คุณหนูพิมพิกา
สีนวล
เร็ว ไปไปนู้นไปนู้นไปเร็วออกไป ไม่มีแล้วไปแม่เร็วเฮ้ย
แม่ แม่ แม่
แม่ครับ
สีนวลจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ สีนวลลูกแม่สีแพร ที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณหนูช่วยชีวิตจากไฟคอกตาย แต่ท่านกลับต้อง
ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้
สีนวลไม่มีงานทำ มีคนส่งสีนวลเป็นนางบำเรอค่ะ
ของใคร ไอ้ทินามัยใช่ไหม
อย่าถามเลยค่ะคุณหนู ถึงเวลาที่สีนวลต้องทดแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่คุณหนูแล้ว นี่ค่ะ ยานอนหลับ
ไม่นะ ฉันไม่กิน
เป็นยังไงบ้างครับ
และอาจจะรีบส่งข่าวให้สลันรู้นะ
นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะไม่เห็นได้ความเลยผมไม่อยู่บ้านสักคนเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่มีเวลาแล้ว ตอนนี้ พวกสมุนของมันอะหลบไปที่เรือนด้านหลัง เพื่อเปิดโอกาสให้เจ้านายของมันอะมาจัดการคุณหนู มันเป็นโรคจิต
ถ้าเขาจับเธอได้ล่ะ
มาสีนวลนะคะ เร็วสิคะ
ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมเธอถึงไม่หนีไปกับฉัน
ไม่มีเวลาแล้วค่ะคุณหนู รีบไปเลยค่ะ บอกให้ไปค่ะ
ขอบใจมากนะสีนวล
รีบไปเลยค่ะคุณหนู ไม่ทันแล้วบอกให้ไปค่ะ